เอาพี่ผมได้คำถามมาใหม่กันนะ
อะไรวะ
เราจะไปสู้พวกแบบมีพรสวรรค์มีต้นทุนเยอะๆยังไง
อยู่ที่ใจ
ไงเนี่ย
เฮ้ย มันอาจจะแน่นอนอยู่แล้วนะเว้ยว่าการที่มีพรสวรรค์มากกว่ามีต้นทุนมากกว่า มันย่อมเก่งกว่าเราอยู่แล้วแค่ชื่อก็บอกแล้วพรสวรรค์แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเลยที่เราจะไม่สู้ มีพรสวรรค์มากกว่าเราอาจจะมีพรสวรรค์หรือบางทีเราอาจจะไม่เก่งอะไรเลยแต่ถ้าเรามีพรแสวงแค่เนี้ย ทำแม่งเข้าไปทำทุกวันทุกวัน
นี่ เขาจะบอกเราจะลึ่งไหมเนี่ยเช้าเช้าเนี่ยดูดนมเลยเหรอเช้าเช้าเนี่ย
เอาซะหน่อยเพราะนั้น
นะ
ไม่เห็นไม่มีเหตุผลเลยที่ว่าเราต้องไม่สู้ไอ้สู้ยากหรือสู้ไม่ได้เนี่ยไม่สำคัญ แต่ต้องสู้เนี่ยสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นพรสวรรค์แม่งไม่มีทางที่จะสู้พรแสวงได้ถ้าความอดทนเรามากกว่าจริงๆ
แล้วอีกคนหนึ่งไอพรอะไรที่เป็นนักร้องเนี่ย
เรียกพี่ได้ไหม
ใช่
ไม่มีใครนะเว้ยที่เดินไปถึงฝันโดยที่เท้าไม่เปื้อนดินเนี่ยแหละ เราก็ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกคนบนโลกใบนี้แม้กระจายมาเวลอะไรก็ลงมาเนี่ยที่คอยเป็นกำลังใจให้เรา ไม่งั้นเราไปไม่ไหวจริงๆ กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นยาม